สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับอยู่กับช่อง NAO Ontour ชีวิตนักเดินทางนะครับ ตอนนี้น้าโอเดินทางอยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับ ก็กลับมาจาก ต่างจังหวัดแล้วนะ ก็ใช้เวลาในการเดินทาง ที่ต่างจังหวัดก็ประมาณ เกือบหนึ่งสัปดาห์เต็มๆนะครับ ที่น้าโอได้เดินทางไปที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็กลับบ้านนะไป ทำภารกิจนะที่บ้าน ก็ตอนนี้ก็เดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ มาทำการทำงานเนาะที่ในกรุงเทพมหานครเนาะก็มาดูเส้นทางการเดินทางนะในกรุงเทพมหานครนะครับ ที่น้าโอ กำลังเดินทางอยู่นะครับ ในวันนี้เนาะ ก็สภาพอากาศตอนนี้ก็ สดใสดีครับแจ่มใสเนาะก็เข้าหน้าหนาวเต็มตัวแล้วนะครับ ก็ บรรยากาศก็ช่วงกลางวันนี้ก็ร้อนอยู่นะ แต่ว่าในช่วงกลางคืนนี้ก็จะเย็นๆนะครับ ก็อากาศกำลังสบายนะครับ ในกรุงเทพนะ ก็ไม่ถึงกับหนาวนะ ก็ เย็นๆนะครับ ตอนนี้นะโอก็ใช้ทางด่วนเนาะกำลังจะเดินทางนะครับ มุ่งหน้าไปที่ แถวพระรามเก้าเนาะ การจราจรวันนี้ก็ ไม่ถึงกับติดขัดนะครับ ก็ไปได้เรื่อยๆนะครับ วิ่งได้สะดวกอยู่ ช่วงนี้บรรยากาศที่ต่างจังหวัดนี่กำลังดีเลยนะครับเพื่อนๆเนาะเป็นช่วงหน้าหนาวเนาะ ก็เป็นช่วงฤดูการท่องเที่ยวนะที่ต่างจังหวัดนะครับ มันเป็นช่วงต้นหนาวเนาะก็ยังความเป็นธรรมชาตินี่ยังแบบ สวยงามเนาะยังไม่เข้าหน้าแล้งนะครับ ก็บรรยากาศการเดินทางนะครับ ในกรุงเทพก็ ยังคงปกตินะ การจราจรก็ไม่ถึงกับ หนาแน่นนะครับ ในช่วงเวลานี้เนาะประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับ ตอนนี้นะโอก็ใกล้จะมาถึงทางลง พระรามเก้าแล้วเนาะ ที่มองเห็นนี่ก็คือตึกใบหยกนะครับเพื่อนๆ นี่เป็น วิวเนาะบรรยากาศนะครับใน กรุงเทพมหานครนะครับ นาโอก็ถ่ายบนทางด่วนเนาะ ให้เพื่อนๆได้รับชมนะก็จะมีอยู่ หลายๆคลิปนะครับที่นาโอเดินทางในกรุงเทพมหานครนะสำหรับวิวกรุงเทพมหานครสวยๆเนาะก็ สามารถเข้าไปรับชมคลิปย้อนหลังได้นะครับเพื่อนๆเนาะ การเดินทางนะครับในกรุงเทพมหานครนี่ก็จะไม่เหมือนที่ต่างจังหวัดเนาะต่างจังหวัดนี่ การจราจรจะไม่ค่อยมีแบบ หนาแน่นเหมือนใน กรุงเทพมหานครนะครับ นอกจากเป็นถนนหลักๆหรือในช่วงเทศกาลจริงๆนะถึงจะมีรถ หนาแน่นนะ กรุงเทพมหานครนี่ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะสำหรับรถหนาแน่นนะ ยิ่งช่วงเวลาชั่วโมงเร่งด่วนนี่ รถเยอะแน่นอนนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางลงถนน รัชดาภิเษกครับแยกพระรามเก้านะโอก็จะลง ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นสี่แยกพระรามเก้านะครับเพื่อนๆข้างหน้านะโอ้นะ ตรงนี้ ด้านหน้านี่จะเป็นหน้าห้างสรรพสินค้านะเป็น ฟอร์จูนนะอยู่ มีหลายห้างนะครับที่อยู่ตรงนี้นะเป็นศูนย์การค้านะ ตรงแยกพระรามเก้านะครับ สำหรับการเดินทางของน้าโอนะครับก็ในกรุงเทพมหานครนี้ก็จะไปหลายๆที่เนาะ ไม่ ไม่ได้กำหนดว่าวันนี้จะไปที่ไหนเนาะเพราะเป็นการเอ่อ เดินทางเพื่อ ทำงานนะครับในกรุงเทพมหานครเนาะ ถ้าเป็นการออกต่างจังหวัดก็จะมีไปทำธุระหรือไม่ก็เป็นการท่องเที่ยวเนาะที่จะถ่ายบรรยากาศการเดินทางให้เพื่อนๆได้รับชมเนาะ ถนนเส้นทางการเดินทางเนาะเพื่อให้เพื่อนๆได้ดูเป็นไกด์ ในการเดินทางนะครับแบบนาโอนะ เดี๋ยวซ้ายนี่จะเป็น อโศกดินแดงนะครับ ตรงนี้นะ อโศกดินแดง ตรงนี้จะเป็นเซ็นทรัลนะขวามือ เซ็นทรัลพลาซ่านะครับ มีแนวรถไฟฟ้าใต้ดินเนาะที่นี่ ซ้ายมือนี่ก็คือ ฟอร์จูน การจราจรก็ หนาแน่นอยู่พอสมควรนะครับแถวๆนี้เนาะ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปวิดีโอของนาโอนะครับก็อย่าลืมนะครับ Subscribe เนาะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของนาโอนะครับในการเดินทางในแต่ละวันเนาะ ก็อย่าลืมครับติดตาม NAO Ontour ชีวิตนักเดินทางเนาะ ได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคลิปนี้นาโอก็ลาไปก่อนนะครับ ที่ถนนรัชดาภิเษกเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ